นี่ครับนี่คือวิธี โรยทราย หลังจากที่ปูหญ้า บนพื้นสนามแล้วนะครับก็โรยทรายด้วยรถ Sandmatic นะครับ ก็จะตีวัดร่อง นะครับเดินตามแนว ทรายก็จะปั่นจากรถขึ้นมาก็ประมาณ รถโดยทรายก็จะปรับระดับ นะครับเพื่อที่จะให้ทรายลงเอาระยะเท่าไหร่ ตอนนี้เราจะให้ทรายลงอยู่ในระยะคือ2 เซนติเมตรนะครับหญ้าก็จะเหลืออยู่3 เซน นะครับและหลังจากนั้นก็จะปูโรยด้วยเม็ดยางดำอีกเซนครึ่ง